สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางที่ให้ เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้มาดูนะคะสูตรเด่นบนนะคะท่านผู้ชม อาจารย์จะทำให้ดูสำหรับงวดที่เราจะใช้วันที่ 16 พฤศจิกายนนี้นะคะแต่ก่อนที่เราจะไปดูงวดที่เราจะใช้ เดี๋ยวเราย้อนไปดูของเก่านะคะ ของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนที่อาจารย์เคยวางไว้ให้เนาะมันยังเข้าอยู่นะคะ อาจารย์จะตามให้เนาะอันนี้ก็คือคำเตือนนะคะ เตือนทุกครั้งก่อนที่เราจะวางนะให้ทุกท่านนะคะ เสี่ยงโชคอย่างมีสตินะคะ เสี่ยงแบบไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบแต่นะอย่าทำให้ตัวเองนั้นเดือดร้อนนะคะ เอาเท่าที่พอประมาณนะคะ ถ้าถูกก็โชคดีไป ถ้าไม่ถูกก็จะได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ อาจารย์ก็พยายามทำหลากหลายสูตรนะคะ เพื่อให้ FC ได้มองหลากหลายมุมมองนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะ เราก็จะได้ทราบว่าตัวเลขนั้นไม่ใช่ตัวที่เรามองเราชอบนะคะ เราก็ต้องดูซ้ายดูขวาดูหน้าแล้วก็ดูหลังด้วยนะคะ ว่ามันพ้องกันไปทุกสูตรหรือไม่นะคะ กรณีถ้าพ้องไปทุกสูตรเราก็มีโอกาสถูกนะคะ แบบนี้ อันนี้มาดูของงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ ที่อาจารย์เคยวางไปให้ ก่อนที่เราจะมาคำนวณในงวดที่ 12 นะคะ เป็นงวดที่เราจะใช้ของวันที่ 16 พฤศจิกายน อาจารย์จะไม่คัดลอกมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณด้วยกันในงวดที่ 12 เลย แต่ก่อนจะคำนวณเราไปดูของเก่าก่อนนะคะ ที่อาจารย์เคยวางไปให้นะคะ ก็คือ 1 พฤศจิกายนนี่แหละ งวดแรกเลยเนาะวิธีการคำนวณเราก็จะใช้ 10 บนหน่วยบนนะคะ เอามาตั้ง แล้วเราก็ทำการเดินนะ 901 ใช่ไหมแล้วเราก็บวกไปทีละคู่นะคะ 9 กับ 0 บวกกันได้ 9 แล้วก็ 0 กับ 9 บวกกันได้ 9 แล้ว 1 กับ 9 บวกกันเป็น 0 แล้วเดินเลยค่ะ 0 1 2 3 อันนี้จะบวกไปอย่างละแต้มเลยนะคะ ออกมา 5 9 3 ทำแบบนี้ทุกงวดนะคะนี่ค่ะ คืองวดที่ 1 นะเลข 3 ตัวนี้ก็มาที่หลักหน่วยนะคะมาที่หลักหน่วย ดูซิว่ามันจะอาจารย์เขียนแบบนี้นะเข้านะคะ1 ถึง 3 ตัวเลย บางครั้งเข้า 3 ตัวเลยนะคะสูตรเนี่ย บางทีอย่างน้อยก็ต้องมี 1 ตัว บางครั้งก็ 2 ตัว บางทีก็ 3 ตัวนะเข้า 1 2 3 แบบนี้ค่ะ หน้านี้ก็จะเป็นแนวทางของ10หน่วยเนาะอาจจะมีร้อยติดหรือไม่เดี๋ยวดูก่อนอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือหน่วยนะคะ งวดที่2เราก็คำนวณเหมือนเดิม เอา2ตัวเนี้ย9กับ3มาตั้งแล้ว9 0 1เดินไปนะคะ3กับ9เป็น12 0กับ2ได้2 1กับ2ก็เป็น3 3 4 5 6ออก5 0 4เข้า2ตัวเลยเข้า100หน่วยนะคะนี่งวดที่2ต่อไปเราก็ดูงวดที่3นะคะ เราทำเหมือนเดิมนะ เราก็จะเอา0กับ4 2ตัวนี้มาตั้ง0แล้วก็ไล่ไป0 1 2 0กับ4ได้4 1กับ4ได้5แล้วก็2กับ5เป็น7 7 8 9 0นับเรียงตัวไปให้ครบทั้งหมด4ตัวออก5 0 3เนี่ยเลข0หลัก10นะคะ ขยับขึ้นไปนะคะเป็นงวดที่4เราก็ใช้ เลขที่ออกนะคะ0กับ3 2ตัวนี้มาตั้ง0แล้วก็ไล่ไป0 1 2 0กับ3บวกกันได้3 1กับ3บวกกันเป็น4แล้วก็2กับ4ได้6นะคะ6 7 8 9นะคะออก3 3 6 6ตัวนี้ก็เข้าที่หลักหน่วยอันนี้เช็คมาก็ยังคงเป็น10หน่วยอยู่นะคะ10หน่วยอยู่นะ ดูซิว่าหลุดไป100ไหมนะแต่น้อยก็มี10หน่วยทุกงวดแล้วนะคะ งวดที่5นะเราเอา3กับ6 2ตัวนี้ มาทำการตั้งนะ3แล้วก็ไล่ไป3 4 5 3กับ6เป็น9 4กับ9เป็น13แล้วก็5กับ3เป็น8นะ8 9 0 1นะ ออกมาที่0 4 1อันนี้ก็คือ100หน่วยนะ100หน่วยนี้ได้ถึง2งวดแล้วแต่ยังไงก็ยังติดที่10หน่วยทุกงวดนะคะ10หน่วยทุกงวดนะ ตามนี้เลยอันนี้คือ5งวดรวดแล้วนะคะที่อาจารย์คำนวณให้ของงวดที่แล้วนะคะอันนี้อยู่ในเล่มของงวดเก่านะงวดวันที่1นี่เลย อันนี้เราก็มาเปิดหน้าใหม่นะ ดูต่อนะคะ งวดที่6งวดที่6นะ สูตรเก่านะคะอาจารย์คำนวณไว้ตั้งแต่วันที่1พฤศจิกาแล้ว6เราก็เอา เมื่อตะกี้นี่ออกมาที่41เนาะ041นะคะท่านผู้ชมก็เอา41มาตั้ง4 5 6ใช่ไหมแล้วก็4กับ1เป็น5 5กับ5เป็น0 6กับ0ได้6 6 7 8 9อันนี้ได้110หน่วยเลยค่ะได้3ตัวเลย8 6 7นะคะ เป็นเลขเรียงๆกันนะ8 6 7นะสลับตำแหน่งกันนิดหน่อยนะคะถ้าเอาเรียงเลยก็6 7 8แต่ในที่นี้มันออก8 6 7เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเอา6กับ7นะคะมาตั้ง 6กับ7เราก็เอาตรงนี้เลย6 7 8นะ แล้วก็6กับ7เป็น13 7กับ3เป็น0 8กับ0ได้8 8 9 0 1 4ตัวนี้ก็ยังติดอยู่นะคะ606ก็ยังอยู่ใน10ผ่านมานี้ก็ยัง10หน่วยทุกงวดนะ10หน่วยทุกงวดนะคะ อันนี้เราก็มาดู ขยับขึ้นไปเนาะ นะคะ เอา0กับ6นะคะ2ตัวนี้มาวางเลย0กับ6 0ก็ไล่ไปก่อน0 1 2 0กับ6ได้6 1กับ6ได้7 2กับ7ก็เป็น9 9 0 1 2นะออก6 6 2นะเลข2ก็อยู่ในหน่วยอ้าวถึงมีร้อยบ้างอะไรบ้างก็ยังมี10หน่วยติดทุกงวดนะคะ10หน่วยติดทุกงวด ขยับขึ้นไปนะเป็นงวดที่9เราเอา6กับ2นะคะ ก็คือหลัก10กับหลักหน่วยบนมาวางเลยนะ6 2 6แล้วก็7 8หยุดนะคะแล้วก็เอา6กับ2บวกกันเป็น8 7กับ8เป็น15 8กับ5ก็เป็น13 3 4 5 6นะอันนี้ก็ออก6 6 5นะคะก็ยังติด10หน่วยนะคะมีร้อยด้วยเนาะ110หน่วยแต่ว่าเน้นที่10หน่วยนะคะ ตามนี้ อันนี้ก็คือ9งวดนะ9งวดเนาะ ต่อไปงวดที่10นะคะที่เป็นตัวอย่าง แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวอาจารย์ยกหน่อย คือมันติดขากล้องนั่นแหละนะ งวดที่10เราเอา6กับ5คู่นี้มาวาง6 7 8 6กับ5เป็น11 7กับ1เป็น8 8กับ8เป็น16 6 7 8 9ออก9 6 2นะคะได้110เนาะ มาได้ทุกตำแหน่งนะคะ110หน่วยแต่ก็ยังติดหลัก10อยู่นะคะ10หน่วยนี่10งวดรวดแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะเปิดหน้าใหม่นะคะ อันนี้ยังใช้เล่มของ1พฤศจิกาอยู่นะ ต่อมาเนาะของงวดที่แล้วนะคะนี่ เข้ามาได้1ถึง3ตัวนะที่เขียนไว้นะ ตามนี้เลยอันนี้ของ1พฤศจิกายนนะคะเราก็มาคำนวณ9 6 2ใช่ไหมก็เอา6กับ2มาตั้ง6 7 8ใช่ไหมแล้วก็6กับ2เป็น8 7กับ8เป็น15 8กับ5ก็เป็น13ได้3 4 5 6ออก มาที่0 4 4อ้าวเดินอยู่นะอาจารย์ก็ชอบอยู่3ตัวนี้เนาะ3 4 5เมื่อที่แล้วทำเลขมาแล้วไม่เจอเลข6ทั้งที่6แล้วเป็นเลขขยันเดินใช่ไหม6เนี่ยไม่เดิน ยังกังวลว่ามันจะไปล่างหรือไม่นะคะแต่ว่าล่างทำมาก็ไม่เจอเลข6เช่นกันเนาะล่างก็จะเด่นไปที่หลัก10นะคะ2ตัวก็คือ3กับ5หลักหน่วยได้ตัวเดียวคือเลข2ฟันไปเลยเนาะ5 2นะคะสำรอง3 2นะเลขพี่น้องอาจารย์คิดว่ามันมายากเลยเนาะแต่ว่ามันก็มานะคะแต่แต้มมันเขาเรียกอะไรคะแต้มมันได้นะคะอาจารย์ไม่ได้ตัดทิ้งนะ3 2อ่ะล่างนะ อันนี้ของงวดวันที่1พฤศจิกาเนาะ3 4 5 3 4 5 6นี่นะคะออก044เนาะ ก็เข้าที่เลข4นะคะตัวนี้ ก็ถือว่าแนวทางของ สูตรนี้นะคะเด่นบนนะมาได้ตามนี้เราสังเกตมาแล้วเนาะมันจะเข้านะ10หน่วยทุกงวดนะคะท่านผู้ชม มันจะมีตำแหน่งที่เดินนะ มันเดินทุกตำแหน่งนะคือ110หน่วยนะคะแต่2ตำแหน่งนี้เข้าทุกงวดนะคะอย่างเป็นก็เรียกว่าสูตรเด่น10หน่วย10หน่วยบนก็ได้นะสูตรนี้นะคะ ตามนี้เดี๋ยวเรามาคำนวณงวดนี้กัน งวดนี้นะคะจะเป็นงวดที่12ของวันที่16นะคะ อาจารย์กะระยะก่อนนะประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็ เน้นนะคะ เน้นที่10หน่วย เน้นที่10หน่วยบนเนาะ ถึงจะติดร้อยมาก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่า10หน่วยเช็คมาแล้วทุกงวดเนาะ นี่ค่ะ เน้น10หน่วยนะ เข้ามาได้1 ถึง 3ตัวเลยเนาะ แล้วก็เน้นนะเน้นที่10หน่วย เน้นที่10หน่วย เดี๋ยวแป๊บนะเน้น10หน่วย โอเคเนาะ งวดที่ ไม่ทราบนะว่ามีทางเลขหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ได้เขียนไล่นะเดี๋ยวจะเขียนไล่ให้อยู่ในหน้านี้นะคัดลอกมานะคะให้มันอยู่ในหน้าเดียวกันเดี๋ยวเรามาคำนวณงวดนี้กันก่อน เผื่อจะมีทางเลขให้ดูนะ เดี๋ยวค่อยไล่แล้วกันเรามาคำนวณก่อนออกมาที่044ใช่ไหมเราก็จะวาง44 44นี่ก็คือ10บนนะคะจับกับ ตัวหน่วยบนนี่นะคะ10บนกับหน่วยบนวางคู่กันแล้วก็4แล้วก็ไล่มาเลย4 5 6 4 5 6เนาะครบ3ตัวแล้วหยุดนะคะแล้วก็เอา4กับ4ที่บวกกันเป็น8 5กับ8นะคะบวกกันเป็น13แล้วก็6กับ3ได้9ตัวแรกเนาะ9แล้วไล่ไปเลย9 0 1แล้วก็2นะคะ ตรงนี้เลย ดูยังไม่มีทางเลขให้ดูนะเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้เขียนไล่ให้นะ9012รอผลนะคะ 12 งวดรวดเลยนะ ที่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ1 16เนาะพฤศจิกายน67นะอาจารย์คัดลอกมาไว้ที่เล่มนี้เวลาเราเปิดไปเปิดมาเราจะได้ไม่ลืมนะคะ บางครั้งถ้าไม่ทำแบบนี้นะอยู่ในเล่มใครเล่มมันมันจะลืมนะคะท่านผู้ชม เปิดไปเปิดมาเราก็จำได้ แบบนี้เนาะ ช่องที่คำนวณให้ FC ได้ชมกันนะคะสำหรับท่านผู้ชมท่านใหม่นะคะก็คือ Me De Channel นะคะ ช่วยอาจารย์กดติดตามให้หน่อยนะคะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันแล้วก็ FC ของทางช่องก็ถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงก็ช่วยอาจารย์ชมโฆษณานะคะชมแล้วถูกใจสินค้าตัวไหนก็สนับสนุนได้เนาะไม่เป็นไรนะคะ ก็ อันนี้เรามาวิเคราะห์เนาะ วิเคราะห์ก่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมันมีแค่นิดเดียวนะแค่10 กว่างวดเดี๋ยวเราจะดูทางเลขด้วยกันนะคะท่านผู้ชมอาจารย์เขียนก่อนเนาะต้องไล่ไปนะมันพอไหมเนี่ยเอาตั้งแต่นี้เลยเดี๋ยวไม่พอนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11แล้วก็ต้องทำถึง12ทำแบบนี้นะคะเพื่อดูทางเลขเนาะ มีอยู่แค่4ตัวใช่ไหมแค่นี้ก็พอ จะดูว่ามันมาตรงไหนบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ทำให้ดูทั้งหมด มันไม่ยากหรอกเนาะแค่ง่ายๆนะ อันนี้ก็0 1 2 3 5 9 3ทำแบบนี้นะ แล้วก็3 4 5 6 5 0 4โอเค แล้วก็7 8 9 0 5 0 3เอาไล่ไปก่อนนะ6 7 6 7 8 9 3 3 6วันที่5 8 9 0 1นะฮะ0 4 1ต่อไปเนาะดูอีกนิดหนึ่งงวดที่6นะคะ6 6อุ้ยอะไรนะ6 7 8 9 8 6 7อันนี้คือเราจะดูทางเลขนะ8 9 0 1 6 0 6 9 0 1 2 6 6 2 3 4 5 6 6 6 5 8 7 6 7 8 9 9 6 2แล้วก็งวดที่แล้ว3 4 5 6 3 4 5 6ก็0 4 4ต่อมาก็มีงวดนี้เนาะอะไรล่ะ9012ค่ะไปดูนิดหนึ่งแบบนี้เลยนะ3 5 4 0 6 0 1 8 6 7 0 2 5 6แล้วก็6 4โอเคนะ ปืดปืดโอ้ท่านผู้ชมคะ อาจารย์คิดว่าเดินเนาะ FC ว่าเดินไหมคะอาจารย์ว่าเข้านะคะเพราะมีเลขที่ชอบอยู่นะ ดูเลยเนาะ ให้ ใส่สีให้หน่อย ว่าดีนะถ้า FC ท่านใด ชอบแนวทางการเสี่ยงโชคบนนะอาจารย์คิดว่างวดนี้ก็น่าจะ มีตัวเลขน้อยชุดเนาะเพราะว่ามันบังคับ คู่หน้าคู่กลางคู่ท้ายคู่3ตัวอะไรเงี้ยนะมันจะต้องเข้าหลายทางนะมันถึงจะได้เนาะ สีหมดท่านผู้ชม FC อาจารย์ก็ไม่อยู่แล้วเนาะที่เขาชอบบริจาคสีมาให้อาจารย์นะเขาซื้อให้ยกแพ็คๆเลยแต่ว่า เขาไปธุระเนาะเดี๋ยวเขากลับมาก่อนนะ โอเคเนาะแบบนี้นะคะ งั้นก็ตามนี้เลย10หน่วยนะที่อาจารย์ให้ดูเนี่ย10หน่วย10หน่วยทุกงวดเนาะนี่เสร็จแล้ว10หน่วยค่ะท่านผู้ชมงั้นเลขที่เราชอบนะ เห็นปุ๊บเราก็ชอบเลยก็คือเลข9ใช่ไหมท่านผู้ชม เลข9คิดว่าน่าจะโอเคนะสำหรับงวดนี้เลข9เนาะโอเค ไม่มีทางเลขนะคะหมายถึงว่าไม่มีมุมทะแยง เพราะว่าเรายังไม่เคยเขียนเรียงกันแบบนี้ให้ดูนะ มันจะไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ชอบเป็นเลข9แล้วกันนะคะเลข9ทางเลขไม่มีเนาะเราก็หมายตาตัวนี้ไปเลย ติดดาวไว้ด้วยนะคะขอให้เดินเนาะเลข9นะคะ แล้วถ้ามาก็คือ10หน่วยเนาะ9ตัวนี้ก็คือ10หน่วยนะคะ จะอยู่เป็นตัวไหนก็ว่ากันไปนะ ถ้าเอาเป็นอยู่หน่วยก็ต้องมาบวกกับหลักร้อยนะแต้มต้องได้ถ้าอยู่10มันก็อาจารย์ลองทำไปให้ดูแล้วมันได้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์จะลดหน้าจอประมาณตรงนี้ไว้ให้ ถ้าท่านผู้ชมได้แคปไว้ก่อนนะคะ เป็นแนวทางของบรรทัดฐานสำหรับการที่เราจะเสี่ยงโชคเรากำลังคัดเลือกหาตัวเลขนะคะทั้งหมด3ตัวเลือกจะแค่2ตัวก็ได้ถ้าเป็นเบิ้ลเป็นหามนะคะแต่งวดนี้อาจารย์คำนวณมาแล้วก็คิดว่ามันน่าจะไม่เบิ้ลไม่หามน่าจะเป็นเลข3ตัวนะคะมาแบบอิสระเลยเนาะ เอาตามนี้นะคะสำหรับสูตรเด่นบนนะคะเด่นบน9012อาจารย์ชอบที่เลข9นะคะลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ